สวัสดีครับ สวัสดีครับ แล้วก็สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง Reviewwa Channel กันอีกแล้วนะครับผม สำหรับเจ้าตัวโปรอินเทอร์เน็ตนะครับ ที่ไม่ลดสปีด แล้วก็ไม่จำกัด Data เนี่ย ต้องบอกว่าโปรตัวนี้เนี่ยออกมาตั้งแต่เมื่อประมาณปลายปี หกสอง นะครับ จนปัจจุบันเนี่ยถึงเดือนพฤษภาคม หกสาม แล้วก็ยังออกมาอย่างต่อเนื่องนะครับ โดยมีการปรับเปลี่ยนระยะเวลาในการสมัครนะครับ แล้วก็ปรับเปลี่ยนรายละเอียดของโปรโมชั่นเล็กน้อยนะครับในแต่ละเดือน ทีนี้เนี่ยมาดูกันว่าเดือนพฤษภาคม หกสาม ปีนี้เนี่ย เดือนนี้เนี่ยมีการอัปเดตโปรเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับทั้ง ห้า ค่ายนะครับ ซึ่งเจ้าตัวโปรตัวนี้นะครับสำหรับคนที่ทำการย้ายค่ายหรือว่าเปิดเบอร์ใหม่เท่านั้นนะครับ แล้วก็ซิมเจ้าตัวนี้เนี่ยของทั้งห้าค่ายเนี่ยเป็นระบบเติมเงินนะครับ ก็คือคุณต้องจ่ายเงินก่อนนะครับ ทีนี้เนี่ยรายละเอียดของทั้ง ห้า ค่ายเนี่ยและวิธีการสมัครเนี่ยจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปชมพร้อมกันนะครับครับมาเริ่มกันที่เจ้าตัวโปร Limit Speed อยู่ที่ สิบ เมกะบิตนะครับ โดยที่ไม่จำกัด Data นะครับ ซึ่งราคานี้เนี่ยรวม แวต แล้วของทั้ง ห้า ค่ายเนี่ยก็ยังคงราคาอยู่ที่ สองร้อย บาทต่อเดือนนะครับ โดยนะครับผมเมื่อคุณซื้อซิมมานะครับ ย้ำนะครับว่าคุณซื้อซิมใหม่มาเป็นซิมเติมเงินนะครับ ก็สามารถกดสมัครได้ตามเบอร์ที่ด้านล่างที่ผมให้ไว้นะครับ โดยเฉพาะโดยยกเว้นเฉพาะเจ้าตัว numobile นะครับ ที่สามารถกดสั่งได้จากผ่านทางเว็บไซต์นะครับ ส่วนอื่นๆเนี่ยแนะนำให้ไปซื้อที่ช็อปนะครับ หรือว่าจะซื้อออนไลน์ก็ได้นะครับ ซึ่งค่าซิมก็อาจจะไม่เท่าไหร่ แต่ว่าถ้าเกิดคุณไปซื้อหน้าช็อปอย่างเงี้ยก็อาจจะได้ค่าซิมแบบฟรีอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งต้องบอกตรงนะครับว่าซิมเติมเงินเนี่ย ซิมแต่ละชนิดเนี่ยก็มีแพ็กเกจหรือว่าโปรโมชั่นรายละเอียดยิบย่อยแตกต่างกันนะครับ เพราะงั้นเนี่ยอย่างไหนนะครับเหมาะสมกับคุณเนี่ยก็ลองใช้อันนั้นดูใช้อันนั้นดูนะครับ เพราะเจ้าตัวนี้เนี่ยเปรียบเสมือนเป็นโปรเสริมนะครับที่เป็นแยกแพ็กเกจออกมานะครับ ก็อย่างเช่นค่าย ais นะครับ คุณก็สามารถกดสมัครหลังซื้อซิมมานะครับ ต้องสมัครภายใน เจ็ด วันนะครับ ก็สามารถกดดอกจัน เจ็ดเจ็ดเจ็ด ดอกจัน เก้าหกแปด แล้วกดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมนะครับ โดยโดยโปรโมชั่นเดือนนี้เนี่ยของแต่ละค่ายนะครับผมจะตัดในส่วนของโทรฟรีออกไปนะครับ แต่ว่ามี dtac นะครับที่ยังให้คงโทรฟรีเนี่ย สิบห้า นาทีต่อครั้งนะครับผมนะ แต่ว่าเฉพาะในเครือข่ายนะครับ ส่วนในส่วนของ Mine นะครับก็สามารถที่จะโทรฟรีในเครือข่ายได้เลยนะครับ ส่วน numobile เนี่ยยังคงให้สามารถโทรได้ทุกเครือข่ายเนี่ยอยู่ที่ สองร้อย นาทีนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครจะเอาทั้ง Data นะครับ เอาทั้ง Data แล้วก็เอาในส่วนของโทรฟรีด้วยเนี่ย numobile เนี่ยจะเหมือนจะได้คุ้มตรงนี้มากกว่านะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครนะครับผมถ้าซื้อซิมหลายๆอันนะครับ ซื้อให้คนในครอบครัวนะครับ ประมาณนี้ผมเข้าใจว่าตัว Mine เนี่ยน่าจะคุ้มเพราะว่ามีบวกโทรฟรีในเครือข่ายเข้าไปด้วยนะครับ แต่ว่าคุณก็ต้องมาเปลี่ยนเป็นค่าย Mine ทั้งหมดนะครับ อันนี้เนี่ยก็ต้องชั่งใจเลือกเอานะครับ ว่าอย่างไหนเนี่ยคุ้มสำหรับคุณนะครับ อ่ะซึ่งเจ้าตัวโปรตัวนี้นะครับทุกค่ายนะครับไม่มี เอส เอ็ม เอส ให้นะครับยกเว้นเจ้าตัว Numobile นะครับที่มี เอส เอ็ม เอส ให้อยู่ที่สองร้อยครั้งนะครับก็ทุกค่ายเนี่ยสามารถที่จะเอามาแชร์ Hotspot ได้นะครับเขาสามารถที่จะแชร์ Wi-Fi ได้นั่นเองนะครับส่วนเจ้าตัว Wi-Fi นะครับของเครือข่ายแต่ละผู้ให้บริการรู้สึกมีของทาง True ค่ายเดียวนะครับที่ให้มาอ้อมี Numobile นะครับที่ให้ เจ้าตัว Wi-Fi ตัวนี้มาให้นะครับส่วนเงื่อนไขนะครับก็อย่างที่ผมบอกไปก็คือเป็นการซื้อซิมใหม่หรือว่าย้ายค่ายเบอร์เดิมนะครับแล้วก็สมัครภายในเจ็ดวันนะครับยกเว้นค่ายใหม่นะครับก็สามารถสมัครได้ภายใน สามสิบเอ็ดวันนะครับส่วน Numobile เนี่ยก็คือมันเป็นการซื้อออนไลน์ก็หมายความว่าคุณก็สมัครออนไลน์อยู่แล้วนะครับนะก็ระยะเวลาโปรโมชั่นนะครับก็คือเป็นระยะเวลาหนึ่งปีนะครับต่ออัตโนมัตินะครับหากมีเงินเพียงพอนะครับถ้าเกิดว่าเงินไม่เพียงพอนะครับเจ้าตัวโปรโมชั่นตัวนี้ก็จะถูกตัดไปนะครับนะยังไงเนี่ยก็ ให้เติมเงินเหลือไว้หน่อยนะครับจะได้มีการต่อโปรอัตโนมัตินั่นเองนะครับระยะเวลาการสมัครนะครับเจ้าตัวซิมตัวนี้เนี่ย แต่ก่อนเนี่ยก็คือให้เต็มเดือนนะครับแต่ว่าช่วงตอนนี้เนี่ยก็ลดมาเหลือแค่ประมาณครึ่งเดือนนะครับตั้งแต่วันนี้นะครับถึงสิบห้าพฤษภาคมนะครับก็ทั้งหมดทั้งห้าค่ายนะครับยกเว้นไมล์เนี่ยก็คือสามารถสมัครได้ถึงสิ้นเดือนเหมือนเดิมนะครับตรงนี้อ่ะก็ยังไงเนี่ยถ้าเกิดว่า ใครสนใจโปรนี้นะครับก็ลองไปสมัครดูนะครับแต่ผมเข้าใจว่า เอ่อในเดือนหน้านะครับในเดือนเดือนหกนะครับน่าจะมีโปรตัวใหม่ออกมานะครับแต่ไม่รู้ว่าจะเป็นไงเพราะว่าตั้งแต่ดูแนวโน้มเนี่ยเหมือนจะค่อยๆทยอยตัด โปรเสริมอะไรบางอย่างออกไปนะครับแต่ว่าจำนวน Data เนี่ยยังคงอยู่นะครับถ้าเกิดว่าใครต้องการ เน็ต เอ่อถ้าต้องการเน็ตอย่างเดียวเนี่ยผมว่าเป็นโปรโมชั่นที่ค่อนข้างคุ้มมากๆนะครับสำหรับเจ้าตัวโปรตัวนี้นะครับ อ่ะ ทีนี้เนี่ยมาในส่วนของโปรสี่เมกบ้างนะครับสี่เมกก็ราคาเดิมนะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับยกเว้นค่ายไม้นะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะครับแต่ว่าผมบอกตรงว่าสี่เมกเนี่ยจริงๆแล้วก็เพียงพอต่อการดู YouTube หรือว่าอะไรนะครับแต่ว่าถ้าอยากให้ smooth จริงๆเนี่ยก็ใช้สิบเมกไปเลยครับนะครับเพราะว่าเจ้าตัวสิบเมกเนี่ยผมว่ามันมีความรวดเร็วอะไรอย่างนี้มากกว่านะครับวิธีการสมัครก็ตามนี้เลยครับด้านล่างนี้นะครับก็เหมือนเดิมครับ dtac เนี่ยยังให้โทรฟรีเนี่ยสิบห้านาทีต่อครั้งนะครับส่วน My ก็โทรฟรีในเครือข่ายเหมือนเดิมนะครับส่วนเจ้าตัว Numobile นะครับไม่มีโปรโมชั่นตัวนี้นะครับ ก็แพ็กเกจตัวนี้ตัวนี้ไม่มี เอส เอ็ม เอส มาให้เหมือนกันนะครับส่วน Hotspot เนี่ยก็ ทุกค่ายนะครับสามารถที่จะแชร์ Hotspot ได้นะครับส่วนมีของค่าย True อย่างเดียวที่มี Wi-Fi เสริมให้นะครับแต่ว่าอย่างที่บอกว่ามัน Unlimited Data อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย Wi-Fi ก็อาจจะไม่จำเป็นนะครับตรงนี้เงื่อนไขก็เหมือนกันนะครับก็คือเป็นการซื้อซิมใหม่หรือว่าย้ายค่ายเบอร์เดิมนะครับแล้วก็สมัครภายในเจ็ดวันนะครับส่วนโปรโมชั่นตัวนี้ก็สามารถที่จะใช้งานได้หนึ่งปีต่อเนื่องนะครับโดยที่คุณต้องมีเงินเหลือเพียงพอในการสมัครโปรโมชั่นในเดือนถัดไปนะครับก็ระยะเวลาการสมัครเช่นเดียวกันนะครับตั้งแต่ต้นเดือนพฤษภานะครับจนถึงวันที่สิบห้าพฤษภาคมเป็นต้นไปนะครับโอเคก็ยังไงเนี่ยก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ